กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA Mobile นะครับ ยังไงก็ฝากคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคุณผู้ชม ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำ5 สกิลพื้นฐานนะครับที่จำเป็นต้องใช้นะครับในการเล่นเกม FIFA Mobile นะครับโดยเฉพาะการเล่นเกมรุก บางทีเกมรุกตื้อๆเนี่ยสกิลพวกนี้นะครับอาจจะทำให้เกมรุกมีมิติมากขึ้น เห็นช่องมากขึ้นนะครับ หลักๆเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 สกิลครับแต่ว่าสามารถเอาไปได้แค่ 4 สกิลนะครับสกิลที่ผมเอามาเนี่ยแล้วก็จะมาแนะนำในวันนี้ 1 นะครับสับขาหลอกเปลี่ยนเลนชิงด้วยส้นแล้วก็ท่าหลอกยิงเปิดทางนะครับแล้วก็อีกหนึ่งท่าเนี่ยจะเป็นท่ากดปุ่มยิงลากไปทางซ้ายนะครับก็คือท่าเหมือนคล้ายๆกับ fake shot นั่นเองนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูท่าแรกกันก่อนนะครับท่าแรกเนี่ยก็คือท่าสับขาหลอกครับคุณผู้ชม
Okay.
ลักษณะท่าทางก็จะประมาณนี้ครับก็คือเราจะสับขาหลอกนะครับไปทางซ้ายขวาก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบ แต่ผมเนี่ยจะใช้ประโยชน์กับท่านี้นะครับโดยการ ดึงกลับหลังครับคุณผู้ชมเวลาเจอคู่แข่งตื้อๆด้านหน้านะครับเราก็ดึงกลับหลังเพื่อสร้างเกมใหม่นะครับถ้าเราพลิกเองอ่ะพลิกซ้ายพลิกขวาเองนะครับถ้าเจอคู่แข่งที่เข้าพรวดนะครับบางทีนักเตะเรากระเด็นเลยนะคุณผู้ชมหรือว่าตอนเลี้ยงตัดเข้าในก็ได้นะครับท่านี้ก็ช่วยได้ครับคุณผู้ชม
Okay.
มาดูกันท่าที่2ครับก็คือท่า lane change ครับท่านี้เป็นท่ายอดฮิตแล้วก็ท่าที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยหัวร้อนมานักต่อนักแล้วนะครับเพราะว่าพอเราใช้แล้วเนี่ยคู่แข่งยืนเออทันทีนะครับผมบางทีมันจะทำให้เราสร้างจังหวะได้หลาย ๆ จังหวะนะครับท่านี้เนี่ยจำเป็นนะครับที่จะต้องเล่นให้เป็นเลย บางทีเนี่ยผมจะใช้ lane change ปุ๊บแล้วก็ยิงนะครับไปทางซ้ายหรือว่าทางขวานะครับลูกมันจะพุ่งแรงแล้วก็ลูกเลียดนะครับประตูจะเซฟได้ยากนะก็คือท่าปราบเซียนเลยอ่ะท่านี้นะครับผมท่าต่อไปครับท่าหลอกยิงเปิดทางคุณผู้ชมท่านี้ก็เป็นท่าที่ฉีกตัวประกบได้ดีนะครับลักษณะก็คือง้างหลอกจะยิงแต่ว่าล็อกไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมจะใช้ประโยชน์จากท่านี้นะครับก็คือตอนที่คู่แข่งของเรานะครับวิ่งตามเราอยู่เราต้องการที่จะฉีกตัวประกบเราก็กดท่านี้นะครับแล้วก็ฉีกไปทางซ้ายหรือว่าทางขวาก็ได้นะครับเป็นท่าที่ฉีกตัวประกบได้ดีที่สุดนะครับคุณผู้ชมไม่ดีที่สุดหรอกฉีกดีที่สุดผมว่าน่าจะชิงด้วยส้นนะแต่ก็ฉีกได้ดีนะคุณผู้ชมถ้าใครเข้าพรวดนี่คือแบบหลุดได้เลยนะครับถ้าเจอท่านี้เข้าไปนะท่าต่อไปครับท่าที่4ครับเป็นท่าที่ฉีกตัวประกบได้ดีที่สุดนะครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยก็คือท่าชิงด้วยส้นถ้าคนไหนนะครับที่ไม่เข้าบอลพรวดไม่กดวิ่ง
Okay.
tackle ค้างไว้อะไรแบบเนี้ยเจอท่านี้เข้าไปนะครับสามารถทำให้หลุดได้เลยครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใครวิ่งตามอยู่นะทุกคนเคยเป็นผมว่าเคยเป็นพอกดท่านี้ปุ๊บแบบตัวชะงักไปเลยอ่ะตัวที่วิ่งตามอยู่ชะงักไปเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรนะท่านี้นะครับก็ถือว่าโกงมากส่วนท่าสุดท้ายนะครับก็คือท่านี้ครับกดปุ่มยิงเราลากไปทางซ้ายนะเราสามารถบังคับได้เลยนะครับผมว่าจะลากไปทางไหนส่วนตัวของผมนะครับใช้ท่านี้คล้ายๆกับท่าที่1ครับใช้ประโยชน์ของมันนะก็คือดึงกลับครับแต่ว่าท่านี้เนี่ยจะใช้ได้แค่ในแดนของคู่แข่งเท่านั้นนะครับถ้าเกิดว่าใช้ในแดนเรามันจะกลายเป็นเคลียร์ไปเลยเนาะมันไม่ยิงอ่ะ หรือว่าจะล็อกหน้าประตูก็ได้นะเวลามีตัวส่งไปนะครับแล้วก็ดึงกลับอะไรแบบเนี้ยคุณผู้ชม ดูนะครับผมจะใช้ดึงกลับอย่างเดียวดึงกลับนะครับเพื่อสร้างเกมต่อไปอะไรแบบเนี้ย ข้างหน้าตื้อๆไม่มีเพื่อนนะครับเจอคู่แข่งมาดักทางได้ท่านี้ทำได้ดีเลยนะครับผมหรือว่าจะเป็นหลอกยิงนะครับแบบเลี้ยงเข้าในแล้วก็ล็อกไปทางซ้ายเพื่อหนีตัวประกบก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น first touch ทุกคนพอส่งปุ๊บฟึบเลยเห็นไหมครับ คือจับบอลจังหวะแรกของเราจะดีเลยนะครับผมเขาเรียกว่า first touch ปะน่าจะใช่นะเเนี่ยเห็นไหม ก็ประมาณนี้ครับท่าทางนะก็จะมี5 skill นี่แหละที่ผมแนะนำให้ทุกคนไปฝึกแล้วก็เล่นให้คล่องนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักเกมหนึ่งนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับมาว่ะคุณผู้ชม rank 1,150,000นะครับ rank ใกล้เคียงกันฟีฟ่า2เหมือนกันตัวนักเตะก็ใกล้ๆกันนะครับผมแต่ว่าเราจะได้เปรียบตรงที่เราเป็นทีมเหย้าเป็นเจ้าบ้านครับคุณผู้ชมกรรมการก็จะเข้าข้างเรานิดนึงทุยตะกะไหนวะเนี่ย <laughs> ทุกคนก็รู้ๆอยู่เนาะว่ากรรมการแม่งหัว อะไรทุกคนไม่ต้องเติมนะรู้ๆกันอยู่นะครับ <laughs> มาเราเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับผมมาดูกันว่า5 skill พวกนี้จะช่วยเราได้มากแค่ไหนนะฮะในการเล่นเกมรุกนะครับจุดทางทอสล็อกกลับ1ที
Okay.
สับขลอกดึงกลับอีก1ทีเป็นไงครับถ้าเกมหน้าตันๆเนี่ยทุกคนดึงกลับได้เลยนะครับเพื่อสร้างเกมรุกใหม่แล้วเลนเช้ง1ทีครับเป้ไหลมาที่บูโน่ล็อกกลับ1ที เอเซียนกุลิตว่างสวยเป้1ทีเลนเช้งแล้วฟัดลูกนี้เรียบร้อยครับผมโอ้โหเอ็มบัปเป้ ดูดิ เลนเช้ง1ทีคู่แข่งเอ๋อเลยนะฮะจังหวะนี้ มาเรานำแล้วครับ 1-0 บัลลักยังไง ล็อกไปล็อกกลับแล้วส่งไปที่คาฟู2เข้า2เลยเอ้ยทำไมไม่เอากุลิตเข้าวะเอาสวยดักได้ กุลิตไหลมาที่ครับไหลมาให้ต่อที่เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ตอก1ทีแล้วติดแม่งเอ้ยเวลาตอกระวังด้วยนะคุณผู้ชมมันจะเบี้ยวนะครับมันชอบเบี้ยวเอาสวยเดซี่ตัดได้ เอเซียนมาที่เอ็มบัปเป้ บัปเป้บูโน่วิ่งดิ วิ่งดิ สวยอุ้ยติดอีกโอ้โหมันดักดีจังวะ มันพวดดีวะหมอนี้เอาดักได้อยู่ แต่มันส่งบอลไม่ดีครับ ครอสบูโน่ฟึกหนึ่งทีสวย กุลิตเอาได้นะเนี่ยได้นะเนี่ยเปิดมงมอบายอุ้ยไม่ติดว่ะทุกคนเซียนอุ้ยไม่ยืนตามตำแหน่งวะกุลิตมาทำไมอ่ะ สวยสวย บูโน่ไหลไปที่เป้เป้ไปที่ครับ เอาตอกไปดิอุ้ยจานอุ้ยได้อยู่เป้ เรียบร้อยไหมล่ะเพื่อน เจอตอกหายไปดิ อุ้ยผมคิดว่าฟาวนะตอนแรกอะ ดูดิตอกปุ๊บ ไม่เอ้ยเราไปสไลด์เขานี่หว่า <laughs> โอ้โห เรียบร้อยครับ 2-0 มาดิ easy easy แต่แรงประมาณนี้มันตึงนะทุกคนผมว่าผมต้องโดนอะใช่ไหม ต้องโดนสักเม็ดแหละ เสียนดักไว้ กุลิต พวดเลยกุลิตพวดเลยเอาดักได้ด้วย มาที่เป้ตอกหนึ่งทีหาย หาย จังหวะนี้ต้องเฟกเข้าในฟึบอุ้ยมันดักได้อีกแล้ว หาแล้วโดนสวน เพสุดท้ายแล้วด้วย วิโดนเลนเชงเลย ว้าว เรียบร้อย โดนเพท้ายว่ะ แม่งเอ้ยอะไรวะซาลิบาโดนเลนเชงปุ๊บเลยอะ แต่มันมีนักเตะบางตัวเนี่ยที่แบบโดนเลนเชงแล้วก็ยังเล่นได้อะทุกคน อย่างเดซยี่อะไรพวกเนี้ยเดซยี่มันดินี่อะไรพวกเนี้ย โดนเลนเชงแล้วมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม ก็แนะนำเลย2ตัวนี้ มา สวยครับดักได้เหมือนคู่แข่งจะส่งบอลไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ โจนาธานครอส เฮ้ยมันไม่ใช่ซาลีบานี่หว่าทุกคนอุ้ยผมลืมเปลี่ยนแม่งเอ๋ย ผมเล่นโหมด challenge ไงแป๊บนึงผมเปลี่ยนแป๊บ
Okay.
ซาลิบาเข้าไป ผมก็พากซาลิบามาตั้งนานแม่งเอ๋ยไม่ได้ดูชื่อมันเห็นมันตัว S เหมือนกัน เซียนดักไว้ สวยอุ้ยไม่ได้วะมันยังได้อยู่ มาดิเอเซียนไปที่ครับ ยูฮันครับ ไปไม่ได้ครับต้องกลับหลังก่อนสร้างเกมลูกใหม่ ฟึบ ส่งไปที่บูโน่บูโน่ เป้เลนเชียงหนึ่งทีเอา หลุดไหมล่ะฟึบเอ้ยจาน เอ้าไม่ฟาว โอ้จานกูเป็นทีมเย่านะเว้ยเฮ้ย <laughs> มาแต่ว่าเราได้ลูกโทษอยู่คุณผู้ชม ซาลิบาเรียบร้อยไหมล่ะ โอ้โหเตะมุมนึกว่าลูกโทษแอคไปหนึ่งดอก เขามาอมยิ้มอะไรโดนแอคไปดิ ปึ๊บเต็มหัวครับโจนาธานคอสเปิดมาศัตรูต้องแก้เกมครับด้วยการเปลี่ยนตัว ฮาแลนด์ ตัวนักเตะก็ใกล้ๆกันนะคุณผู้ชมเอาแล้วดักได้เขาส่งบอลไม่ค่อยละเอียดนะคนนี้นะครับ มา ปั้นเกมใหม่ครับ พยายามอย่าเสียบอลง่ายนะครับโดยเฉพาะกลางทาง ไป เลนเชงเลนเชง ปึ๊บเรียบร้อยอุ้ยผมกะเลนเชงเบิ้ลทำไมมันไปท่านั้นได้วะแต่ก็ฟุกนะฮะ <laughs> ดูดิเลนเชงฟึบจะเลนอีกทีอะแต่มันไปคลิกโดนแบบท่าประจำตัวของมันนะครับ โอ้ย 4-1 เลยครับคุณผู้ชม นั่นแน่ๆๆมีหัวเราะเยาะ หัวเราะเยาะอะไรเพื่อน 4-1 ไปแล้วแล้วตัดได้อีกแล้วอุ้ยอะไรอะมีแบบนี้ด้วยเหรอ เรายังตัดได้ครับกุลิต อุ้ยผมไหลไปเวลูนี่อะไร เกมฮัลโหล ทำไมมันชอบส่งไม่ตรงวะเกมนี้เอาตัดได้ครับยอนครับคืนมาเลยบูโน่ ไปครับ ปึ๊บ เข้ากลางไป โยฮันครับ จานฟาวนะฟาวนะ เหลือไหมล่ะลูกเนี้ยผมบอกเลยว่าไม่เหลือ บูโน่แม่งเหลี่ยมยิงโคตรดี นี่ไงไม่เหลือ โอ้โหบูโน่แฟร์นัน ปึ๊บ ขนาดวิ่งไปปิดนะครับคุณผู้ชม โกงจริงฮะบูโน่ ผมถึงเลือกใช้ไงตัวนี้ในตำแหน่ง CAM นะครับผม111ผมคิดว่าจะเป็นงานยากนะ ดักไว้เพื่อน คาฟูไหลไปที่ ลูคัสวัตเกต วัตเกตดึงกลับหนึ่งที นี่ไงเลนเชงไปดิโอ้โดน แต่ไม่เป็นไรครับยังไงเราก็ชนะ โอ้โหโดนง่ายๆเลยเนาะโดนง่ายเกินไหมอ่ะ <laughs> โอเคครับหมดเวลานี่แอคไปหนึ่งทีก่อนเอาไอ้นี่โปงแดงเหรอ <laughs> โคตรเกรียนอ่ะเกมฟีฟ่าทำให้ผมเป็นคนเกรียนมากๆนะครับ ยิง5เข้ากรอบ5เป็นประตู5ก็ดูเอาว่าคมไม่คมอ่ะคน คมเกิน ก็มันเป็นประโยชน์มากนะทุกคนในการเล่นเกมรุกนะครับสำหรับ skill นะคุณผู้ชมนะบางทีเกมตื้อๆนะครับ skill ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยแบบมีมิติมากขึ้นนะครับมีช่องเข้าทำมากขึ้นอะไรแบบเนี้ย
Okay.
ยิง768ประตู โอ้เฉลี่ยแล้วนัดละ2ลูกกว่าๆนะครับผม โอเคครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับคลิปวันนี้นะถ้าคิดว่ามีสาระนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอยากดูคลิปอะไรอยากให้แนะนำอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคุณผู้ชมนะยังไงก็ฝากกดไลค์อีกสักหนึ่งครั้งนะครับไม่ใช่ ถ้ากดแล้วไม่ต้องกดแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> กดครั้งเดียวก็พอนะครับไปบ๊ายบายครับคุณผู้ชม